สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้ก็ทยอยจบๆไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณหยางจื้อกับหลี่เซียนนะคะ งามบุปผาสกุณาจบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยปายลู่แล้วก็อาวรุ่ยเผิงนะคะ จากตำนานสวรรค์จันทรา ตำนานรักสวรรค์จันทราค่ะ แล้วก็มาที่เรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็คือปรารถนาสองฟากฟ้านะคะนำแสดงโดยคุณแองเจล่าเบบี้ค่ะ หรือว่าชื่อจีนเธอคือหยางอิงนะคะ แล้วก็พระเอกสุดหล่อค่ะ หล่อพุ่งเลยนะคะ ของแอดวานน้องซ่งเหวยหลงนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ติดลมบนมากๆเลย ด้วยความที่เรื่องนี้ดูง่ายนะคะสำหรับปรารถนาสองฟากฟ้า แต่ก็ท่ามกลางเสียงแอนตี้เลยค่ะ เพราะว่ากลุ่มแอนตี้ของคุณหยางอิง หรือว่าคุณแองเจล่าเบบี้นี่ตามไปทุกที่ที่มีกระทู้แล้วก็เรื่องราวข่าวๆของซีรีส์จีนเรื่องนี้เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เลยจะไม่มีการประชาสัมพันธ์ใดๆมากนัก เพราะว่าพอตั้งเป็นแบบโพสต์ขึ้นมาปุ๊บก็จะมีคอมเมนต์ลุมมาถล่มทันทีเลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็น่าเสียดายมาก ทั้งๆที่ทั้งคู่นั้นควรที่จะได้แบบมีความเขาเรียกอะไรปังปุริเย่มากกว่านี้นั่นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยินดีด้วยที่ความนิยมของซีรีส์ยังคงสูงหลังจากที่ on air ออกมานะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังเป็นที่หนึ่งของทางแพลตฟอร์ม Tencent Video ของจีนอยู่นะคะ ก็ยินดีด้วยจริงๆค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้เราก็มาดูกันหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบทละครนะคะ มันก็เอามาจากนวนิยายต้นฉบับ ซึ่งก็มีเขียนมานานแล้วอ่ะนานเป็น 10 ปีเลยนะคะ เรื่องนี้ แต่ว่าพล็อตก็ยังคงดึงดูดคนให้มาดูนะคะ แล้วก็พระเอกหล่อมาก พระเอกเป็นเหมือนกับชาวทุ่งหญ้าในเผ่ากว้างๆนะคะ ทุ่งหญ้าแล้วก็มีทะเลทรายด้วย ก็เลยการแต่งตัวอะไรใดๆ ก็เลยสวยงามเป็นพิเศษค่ะ ส่วนนางเอกนั้นนะคะ ก็คุณหยางอิงเองเธอก็ยังดูแลตัวเองได้ดีนะคะ ตัวเล็กกระจึงเดียวแล้วก็หน้าตาก็ยังคงดูอ่อนเยาว์อยู่นั่นเองค่ะ แต่ปัญหานะคะ เท่าที่แบบอ่านมาแล้วก็ตัวหวานเองก็ดูด้วยหวานก็ยังรู้สึกว่า acting ของคุณ Angela Baby เนี่ยคือบางทีแล้วมันไม่ค่อยได้บางฉากอ่ะมันไม่ค่อยแมทมันไม่ค่อยเข้ากันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันดีกว่าแบบเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาไหมดีกว่าเยอะเลยนะคะสำหรับทักษะการแสดงของคุณหยางอิงก็พัฒนาขึ้นนั่นเอง ที่สำคัญเรื่องนี้นะคะ ในบทละครไม่มีการยืดเยื้อเลยค่ะ ทุกอย่างรวดเร็วนะคะดำเนินเรื่องไปอย่างรวดเร็ว ตัวละครมีเพิ่มมากขึ้น แต่ว่า ก็มีความสำคัญในตัวของตัวเองนั่นเองค่ะ ตัวละครสมทบทั้งหลายก็หน้าตาดีแล้วก็มีบทบาทในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเพิ่มรายละเอียดมาจากในนิยายเยอะเลยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าความสวยหล่อของพวกเขาก็ช่วยดึงดูดให้พวกเรานะคะ ได้ดูพวกเขาในบทต่างๆที่พวกเขารับผิดชอบกันด้วยนะคะ เนื้อเรื่องหลักๆนะคะ ก็อย่างที่พวกเรารู้กันว่านางเอกนั้นได้ปลอมตัวเป็นผู้ชายในการที่เดินทางไปกับกองคาราวานนะคะ นอกจากที่จะนำสินค้าของตระกูลจีนนะคะ จากจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยไปค้าขายที่ด่านนอกแล้วเนี่ยก็ยังได้รับภารกิจนะคะ จากทางราชสำนักจากฮ่องเต้โดยตรงให้ไปหาสายแร่เหล็กนินนะคะ ก็มันมีความคงทน ก็ทางด้านราชสำนักอยากจะได้มาผลิตอาวุธค่ะ แต่ว่าเวลาที่ใครๆถามนางเอกว่าต้องการไอ้สายแร่เนี่ย ซื้อหินไปทำไมนางเอกจะบอกว่าเอาไปใช้พัฒนานะคะไอ้เครื่องจักรในการทอผ้าของโรงทอผ้าตระกูลจินนั่นเองค่ะ แต่ในภารกิจของนางเอกนะคะ นางเอกก็ต้องทำไปแล้วก็ต้องแบบเป็นหลายอย่างเป็นความลับ ส่วนพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็ฉลาด ในนิยายอ่ะบอกเลยพระเอกฉลาดกว่านี้นะ แต่ว่าในส่วนของละครนั้นก็คือต้องเหมือนจะเขียนบทเพื่อจะเชิดชูทางด้านของตัวนางเอกนั่นเอง เพราะฉะนั้นนางเอกก็เลยมีบทบาทค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ก็เลยจะต้องทำให้บทของพระเอกอะซอฟลงนั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่าในเวอร์ชันละครพระเอกเราบาดเจ็บบ่อยมากเลยนะคะ ในนิยายไม่มีเลยเพื่อนๆในนิยายพระเอกเราโคตรจะแบบเหนือชั้นนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างสะอาดหมดจดแล้วก็โดนแบบศัตรูอะโดนเฉพาะ 12 องครักษ์ของพระเอกเนี่ยก็อยู่หมัดไปแล้วอะคือองครักษ์ของพระเอกทั้ง 12 คนเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะนำทีมโดยลวดฉีเป็นหัวหน้าของทีมองครักษ์อะค่ะ แต่ว่าพอมาในบทละครเดี๋ยวพระเอกของเราก็โดนธนูบ้างนะคะ เดี๋ยวก็โดนดาบฟันคืออะไรทุกอย่างที่แบบรับแทนแองเจล่า <laughs> รับแทนจินฉีลั่วนะคะนางพระเอกของพวกเราก็ต้องบาดเจ็บอยู่เป็นตลอดเวลาเลย แล้วก็ทำให้บทของนางเอกนั้นได้แสดงออกเยอะเลยนะคะ เป็นผู้หญิงที่ฉลาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆเลยค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขัดอะไรนะเพื่อนๆออกมาได้ดี ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวละครมันจะจบเร็วนะคะ มันต้องใส่ปมเรื่องแล้วก็รายละเอียดเข้าไปเยอะๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ทางด้านของตัวของหยางอิงนะคะ กับซ่งเวยหลงเอง ถ้าดูแล้วจากแบบหุ่นแล้วก็รูปร่างก็เหมาะสมกันดีนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาเข้าฉากด้วยกันบางฉากเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าหลายๆท่านบอกว่าเหมือนพี่สาวกับน้องชายใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในความรักบนโลกนี้ที่มีกันจริงๆอ่ะมันก็เป็นไปได้นี่นะที่แบบน้องชายจะรักแบบพี่สาวอะไรเงี้ยดูอย่างคู่คุณแอฟนะคะ กับน้องนนท์ใช่ไหมนั่นก็น่ารักมากๆก็ให้เรามองเป็นแบบนั้นไปแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าในบทละครเนี่ยพระเอกนางเอกฉลาดมาก แล้วก็นางเอกกับพระเอกก็สวยมากในเรื่องด้วยนะคะ ในเรื่องแล้วก็บุคลิกของทั้งคู่นั้นก็ดีมากๆ แล้วก็เวลาคุยกัน ถ้าเขาอยู่กันแค่2คนน่ะเขาคุยกันดีนะ แต่ถ้าอยู่แบบ รอบๆคนอื่นๆด้วยมันก็จะมีหลายๆปัจจัยใช่ไหมคะแต่ที่แน่ๆก็คือพวกเขาตกหลุมรักกันค่ะแล้วชาวเน็ตเองนะคะก็จริงๆแล้วเราดูเราก็รู้แหละว่าเนื้อเรื่องมันจะต้องไปทรงไหนอะไรยังไงค่ะก็ทั้งคู่นั้นควรจะเป็นคู่รักที่มันมีเขาเรียกอะไรมีเส้นขนานมีเส้นบางๆอยู่บางอย่างก็คือความไม่เข้าใจกันของแคว้นทั้งสองนั่นเองนะคะการเผชิญหน้าถ้าเป็นแค่สองคนเนี่ยตัวไม่มีปัญหาแต่ถ้าเอาเรื่องราวของอย่างนางเอกก็ต้องมีภาระนะคะเป็นตระกูลจินด้วยแล้วก็เป็นเรื่องราวของภารกิจที่ได้รับมาจากราชสำนักเพราะว่าถ้านางเอกไม่สามารถจะนำนะคะสิ่งที่จักรพรรดิต้องการกลับไปได้เนี่ยตระกูลจินของนางเอกเนี่ยก็อยู่บนอันตรายอ่ะมันก็อยู่บนเส้นด้ายเช่นเดียวกันนะคะความเป็นความตายของคนทั้งตระกูลเพราะฉะนั้นนางเอกของเราเองก็มีสิ่งที่ต้องหนักอกหนักใจแต่ว่าพระเอกเองก็ไม่อยากให้นางเอกนั้นอยู่ห่างจากเขานะคะเราเข้าใจทั้งคู่มันเป็นความรักที่ยังคงอึดอัดอยู่แล้วในบทละครนั้นเห็นมีฉากที่เดี๋ยวพระเอกจะต้องมีพิธีแต่งงานใช่ไหมคะก็มีหลายๆท่านที่แบบถามแอดหวานมาแอดหวานจริงๆเหรอพระเอกแต่งงานจริงเหรอถ้าในนวนิยายต้นฉบับแอดหวานเคย spoil เพื่อนๆไปแล้วเนาะ ในคลิปหนึ่งนั่นแหละจะจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะคะ spoil ไปแล้วว่าพระเอกนั้นไม่เคยเข้าพิธีแต่งงานกับใครนอกจากนางเอกค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าองค์หญิงที่มีคนจับมาให้เนี่ยนะคะพระเอกอ่ะก็คือพอรู้ว่านางเอกไม่สบายใจนะคะเขาก็ไปหาพี่ชายเขาซึ่งเป็นองค์จักรพรรดิอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาอ่ะไม่แต่ง แล้วพี่ก็ถามว่าจะให้ทำยังไงก็ทางด้านน้องชายก็บอกว่าก็เขาไม่แต่งก็พี่ก็รับไปสิก็รับเข้าวังหลังไปนะคะซึ่งก็ทำให้พี่ผู้เป็นพี่ชายอะค่ะที่เป็นองค์จักรพรรดิก็ต้องรับองค์หญิงอ่ะสองคนเลยนะคะในนิยายเนี่ยก็คือรับไปเป็นสนมนะเพิ่มขึ้นในวังหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นพระเอกของพวกเราไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานใดๆเลยนะคะแต่ทีนี้สำหรับในละครก็เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องแต่งกับองค์หญิงจากเผ่าซีใช่ไหมเผ่าซีของอะไรนะซีฉางคุณอะที่ลูกชายตายไปด้วยความสมน้ำหน้ามันเนาะ <laughs> มันวางกับดักอะไรเองทุกอย่างเลยนะคะกะให้พระเอกของพวกเราตายแต่สุดท้ายแล้วตัวเองก็โดนกับดักแล้วก็โดนเสียบแทงเองเลยนะคะแล้วก็เสียชีวิตไปหน้าตาดีอยู่นะที่ไปเป็นตัวโกงในเรื่องไอ้นั่นเพื่อนๆที่พวกเราดูกันน่ะที่เป็นน้องชายคุณหลี่อินลุยนะคะ <laughs> หรือที่เล่นกับเมิ่งจืออี้ที่แบบดังๆกันนั่นนะคะก็กลายเป็นว่ามาเรื่องนี้นะคะเรื่องไอ้สองปรารถนาปรารถนาสองฟากฟ้านี่เขาก็เป็นตัวโกงเช่นเดียวกันแล้วก็หมดบทบาทไปแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณตอนที่ 13อ่ะเพื่อนๆประมาณ13นะคะแม้ว่านะคะตัวละครที่แสดงโดยคุณแองเจล่าเบบี้แล้วก็คุณซ่งเวยหลงนั้นเขาจะเหมือนกับว่าไปคนละทางกันคือเขาอยู่กันคนละแคว้นแต่ว่านะคะอย่างที่หวานบอกคือถ้าพวกเขาได้อยู่ด้วยกันเนี่ย moment ที่พวกเขาสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะแบบสนิทกันมากเลยนะคะแล้วก็มีความหวานหวานแต่หลังจากที่ต้องร่วมกิจกรรมใดๆก็ตามค่ะชีวิตของพวกเขาก็จะน่าตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะหวานก็ชอบการดำเนินเรื่องแบบนี้ในละครนะหวานว่าคนเขียนบทละครเขาก็เก่งเช่นเดียวกันเพราะว่า เขาสามารถจะหยิบเอาไฮไลท์ที่อยู่ในนิยายอะค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้เห็นกันโดยที่เอาชีวิตของนางเอกอะเข้าไปอยู่ในกิจกรรมของพระเอกด้วยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพระเอกของพวกเรานั้นจะให้นางเอกอยู่แต่ในวังเท่านั้นค่ะแล้วตัวเขาจะเป็นผู้ที่ออกไปเสี่ยงอันตรายแบบเนี้ยทำทุกอย่างเสี่ยงทุกวันแบบนี้เองเลยนะคะแล้วก็ตอนเย็นถึงจะกลับมาที่ในตำหนักแล้วก็แบบมาอยู่กับนางเอกต้องมาทานอาหารกับนางเอกนะคะเช้าเย็นต้องมาอะไรเงี้ยคือเป็นพระเอกที่น่ารักมากๆคือนางเอกอยากจะได้อะไรเขาหาให้หมดยกเว้นขอกลับบ้านเนี่ยพระเอกไม่ให้กลับนะคะเป็นแนวจำเลยรัก <laughs> นั่นคือในแนวนิยายนะคะแต่ว่าถ้าจะมาสร้างเป็นละครแล้วให้อยู่แต่ตำหนักเนี่ยคือนางเอกก็ไม่มีบทเด่นถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องให้นางเอกเนี่ยออกไปมีกิจกรรมใดๆก็ตามกับพระเอกด้วยนะคะณจุดนี้หวานก็เลยชมว่าคนเขียนบทเขาเก่งไงคะที่แบบสามารถจะทำให้พวกเราได้เห็นความสมดุลระหว่างบทของพระเอกแล้วก็นางเอกผ่านหน้าจอได้ด้วยนะคะทีนี้หวาน spoil ในช่วงที่แบบคือตอนนี้ในตอนที่14เนี่ยพระเอกกับนางเอกเขาก็บึดจำบึดกันเรียบร้อยอุ่นเตียงกันแล้วนะคะจริงๆแล้วในนิยายอุ่นตั้งแต่ episode แรกๆเลยค่ะ1หรือ2ก็ไปแล้วนะคะพระเอกไม่ปล่อยไว้ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในละครเรารู้ <laughs> มันต้องมีทรงนิดนึงนะคะหมายจะให้พระเอกไปปั้มนางเอกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้สิเดี๋ยวคนก็ด่ากันทั่วจีนนะคะ 1,400 1,600 ล้านคนเดี๋ยวก็ไม่ไหวอีกนะคะเอาเป็นว่าทำมาดีแล้วล่ะในละครทีนี้เขาได้กันแล้วพอได้กันปุ๊บเนี่ยก็มีฉากที่นางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ต้องแบบดื่มไอ้ยาที่แบบกลัวตั้งครรภ์ใช่ไหมล่ะนะฉากนี้ก็ขำๆเนาะเพราะว่าสองคนเนี้ยตอนที่แบบขึ้นเตียงกันก็ <laughs> คือขึ้นเตียงกันแล้วคือพอเสร็จแล้วนางเอกกลัวท้องอะไรประมาณเนี้ยแต่พระเอกเองอ่ะรู้สึกเสียใจมากเลยทำไมนางเอกจะต้องดื่มยาป้องกันการตั้งครรภ์ด้วยล่ะเพราะว่าความรักเนี่ยมันไม่คือความรักในความคิดของพระเอกอ่ะคือมันไม่ต้องรอให้พร้อมหรอก มันสามารถจะมาได้เลยนะคะก็ขำบทพูดของทางด้านของเฉียนเลี่ยพระเอกของพวกเราเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆคือยังไงยังไงนางเอกก็ต้องท้องไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเนื้อเรื่องมันเดินต่อไปไม่ได้นะคะแต่ทีนี้นางเอกอ่ะจะท้องตอนไหนในละครอ่ะยังไม่รู้แต่ว่าน่าจะท้องเพราะว่าในนิยายอ่ะก็คือนางเอกของเราท้องลูกแฝดด้วยซ้ำไปนะคะน่ารักมากแล้วก็ตอนท้องอ่ะจะเป็นตอนที่นางเอกของเรานั้นจะต้องกระโดดหน้าผาเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายไม่อยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของบทละครแอดวานก็ไปเห็นมาอีกแล้วว่าในวิดีโอคือพระเอกของเรานั้นวิ่งตามนางเอกไปนะคะคือนางเอกนั้นกำลังจะกระโดดหน้าผาซึ่งฉากนี้ก็ ตลกอีกแหละเพื่อนๆเพราะว่าจริงๆแล้วในนิยายก็คือพระเอกไม่อยู่แล้วพระเอกไม่มีทางเลยที่จะแบบไม่มีครั้งไหนที่ตามนางเอกไม่ทันเลยนะเวลาที่นางเอกจะหนีแต่ว่า ในช่วงของตอนที่นางเอกจะสามารถกลับมาที่ยัง จีนแผ่นดินใหญ่ของตัวเองได้เนี่ยนะคะก็คือว่ามันมีไอ้เผ่าจากคนจากเผ่าซีนั่นแหละมาคอยดูอยู่นะคะน่าจะเป็นไอ้ฉางคุณนั่นแหละค่ะมาดูแล้วก็จะมาปั้มนางเอกของพวกเรานางเอกของพวกเราเนี่ยเห็นท่าว่าไม่ดีละเพราะว่าพระเอกไม่ได้อยู่ที่กระโจมไงคะก็เลยเดี๋ยวหนีดีกว่าหนีก็ออกไปขี่ม้าไปแล้วก็แบบ ไปอยู่ที่หน้าผาแล้วทีนี้นางเอกของพวกเราก็กะว่าเดี๋ยวคือถ้านางไม่โดดนางก็จะต้องโดนแบบข่มขืนอะไรประมาณนี้นางก็เลยรักษาเกียรติของตัวเองนะคะก็กระโดดซึ่งในตอนนั้นน่ะนางเอกของพวกเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองนั้นท้องนะคะแต่โชคดีมากที่แบบบอกเพื่อนๆอยู่แล้วว่าหน้าผาจีนนั้นไม่เคยตายนะคะไม่เคยทำให้ใครตายค่ะเพราะฉะนั้นนางเอกของพวกเราตกลงไปแล้วก็ไปเจอท่านหมอเทวดาที่เป็นท่านหมอที่ปลีกวิเวกแล้วนะคะคือออกจากยุทธภพแล้วก็มาสร้างบ้านสวยงามมากๆเลยอยู่ในหุบเขาแห่งนี้แล้วก็มีนางสนมด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรมีผู้หญิงมาดูแลคือมีแบบบริเวณอะกว้างขวางแต่ว่าอยู่ในป่าทึบเลยนะคะอยู่บริเวณเขตชายแดนพอดีพอดีเลยของทางด้านของต้าเหลียวกับทางด้านต้าซ่งอะค่ะอยู่ตรงชายแดนเลยเพื่อนๆแล้วก็เลยช่วยนางเอกของพวกเราไว้ได้นะคะแล้วด้วยการที่เขาได้รับชื่อว่าเป็นหมอเทวดาเขาก็เลยสามารถรักษาแบบลูกในครรภ์ของนางเอกของพวกเราไว้ได้ด้วยและหลังจากนั้นนางเอกของพวกเราแบบแข็งแรงขึ้นแล้วมากๆแล้วก็เลยส่งนางเอกนะคะนางเอกมีความต้องการจะกลับตระกูลจินค่ะก็เลยนั่นแหละให้นางเอกนะคะคือกลุ่มเนี้ยกลุ่มของครอบครัวท่านหมอเทวดาก็ส่งนางเอกออกมาจากในป่าทึบค่ะส่วนทางด้านพระเอกของพวกเราเนี่ยกำลังแบบ คือตอนนั้นน่ะรีบขี่ม้าเลยกลับมานะคะเพราะก็จะกลับมาหาเมียนั่นแหละเพราะไปทำธุระเสร็จแล้วแต่ว่าพอมาแล้วก็ได้ตรงอินนะคะก็บอกว่าเอ้ยท่านหญิงไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรีบตามมานะคะแล้วก็ได้เห็นร่องรอยว่ามีคนน่ะสะกดรอยตามนางเอกมาด้วยก็เลยยิ่งเป็นห่วงใหญ่เลยค่ะทีนี้พอไปถึงแล้วเนี่ยก็คือแบบเห็นแต่ไอ้คนนั้นอ่ะแบบมันยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับม้าแล้วพระเอกของเราก็เหมือนจะถามว่าแล้วนางเอกไปไหนคือเมียเขาอ่ะไปไหนนะคะทางด้านของไอ้คนนั้นก็บอกว่าชี้ไปที่หน้าผาอะไรแบบเนี้ยซึ่งพระเอกของพวกเราเนาะฟันไอ้นั่นอ่ะตายภายในเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะคอหลุดภายในดาบเดียวเลยนะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นอ่ะพอเขาหาไม่เจอคือเขาแบบหน้าผามันสูงมากใช่ไหมเขาก็จะโดดแต่เขาอ่ะจะโดดตอนที่นางเอกไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะแต่ทีนี้ในละครน่ะเท่าที่เห็นในวิดีโอก็คือว่ามันไม่บีบใจพวกเราใช่ไหมฝ่ายผลิตต้องให้พระเอกอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็แบบไปไม่ทันที่นางเอกกระโดดโอ้ยตายตาย <laughs> เรียกได้ว่านะคะลดสมรรถภาพความเก่งของพระเอกของเราสุดๆเลยนะคะพระเอกเนี่ยไม่เคยที่จะปล่อยให้นางเอกนั้นหนีรอดไปได้เลยสักครั้งเดียว ยกเว้นครั้งที่เขาไม่อยู่ต่างหากอันนั้นคือในนวนิยายต้นฉบับแล้วเขาก็แบบล้มตึงไปเลยอ่ะคือนอนติดเตียงไปเลยนะคะหลายเดือนมากๆเลยค่ะคือเขาคิดว่านางเอกนั้นตายไปแล้วนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นหลายๆเดือนผ่านไปเลยนะคะทุกคนต่างก็เป็นห่วงเขาแล้วก็แบบทางด้านพระเอกก็พอฟื้นขึ้นมาแล้วก็เอาใหม่เว้ยคือมันรู้สึกว่า หาเท่าไหร่เนี่ยคือคนของเขาหาไม่เคยเจอศพเลยนะคะ ก็เลยทำให้เฉียนเลี่ยเนี่ยก็รู้สึกว่าเมียเขาต้องยังไม่ตายแน่เลยค่ะ ก็เลยส่งสายลับนะคะเข้ามาในจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะคะ ก็มาดูจับตาดูที่ตระกูลจินมีใครมีอะไรบ้างนะคะ จนกระทั่งแบบได้ล่องรอยเขาก็มาเองแล้วก็ <laughs> นั่นแหละ ซึ่งในบทละครนะคะ ก็มีหมดเลย เดี๋ยวเราจะได้เห็นพระเอกของเราเข้าไปในจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามจุดนี้ในละครก็คือสร้างเพิ่มเติมนะในนิยายไม่มีเพื่อนๆ เพราะอย่างที่บอกไปนะคะ พระเอกของพวกเรามีดวงตาสีฟ้านะคะ จะเข้าไปเนี่ยก็คือโดนแน่เขาก็รู้ <laughs> ว่าต้องเป็นคนตาเหลียว แต่ว่าในส่วนของบทละครให้พระเอกของเรามีตาดำเนาะน้องซ่งเหวยหลงไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ได้แต่งตัวเป็นเหมือนกับชาวฮั่นด้วย เพราะฉะนั้นคงจะได้มีฉากหวานๆนะคะ อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่กับทางด้านของจินฉีลั่วด้วยนะคะเดี๋ยวพวกเราก็รอดูกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ยังคงมีคนถามว่าจบดีหรือเปล่าแอดวานในนิยายจบดี happy มากๆค่ะ บอกเลยมากๆนะคะ ลูกแฝดลูกแฝดแล้วก็จริงๆ ถ้าท่านผู้แต่งนวนิยายเรื่องนี้ขยัน หรือว่าท่านอยากมีอารมณ์แบบจะเขียนต่อเนี่ยเขียนต่อรุ่นลูกได้เลยนะ เพราะมันก็มีปมอยู่ใช่ไหมล่ะลูกชายคนหนึ่งนะคะ เอาไว้ที่ต้าซ่งเอาไว้ที่จีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ลูกชายคนหนึ่งซึ่งมีตาสีฟ้าเนี่ยเอาไปเลี้ยงที่ต้าเหลียวอะนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งตาสีดำคือได้พ่อกับแม่มาคนละครึ่ง <laughs> นะลูกแฝดเนาะคนหนึ่งก็ได้ตาแม่คนหนึ่งก็ได้ตาพ่อมานะคะ ก็กลายเป็นว่าทุกอย่าง happy ending มากๆ แล้วก็น้องคนที่ 3 ของนางเอกของเราแต่งงานกับหัวหน้าองครักษ์ของพระเอกก็คือลั่วฉีนั่นเองนะคะ ก็เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยอะ่ะอยากเห็นแบบตอนที่ลั่วฉีตะลึงอะนะคะเขาแบบเห็นน้องสาวของจินฉีลั่วคนที่3อะค่ะ เห็นปุ๊บนะคะเขาตะลึงแบบว่าไปทางซ้ายขวาอะไรเนี่ยไม่ถูกเลยนะคะคือตกหลุมรักผู้หญิงจากผู้หญิงฮั่นเอาง่ายๆแบบคนนี้แหละใช่เลยนะคะ <laughs> ก็อยากจะเห็น moment นั้นของลั่วฉีเหมือนกัน เพราะว่าเขาน่าจะเล่นได้ดีเขาหน้าตาแบบน่ารักดีนะคะสำหรับลั่วฉีแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นทั้งลูกน้องแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่พระเอกของเรารักมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่ไว้วางใจให้ดูแลนะคะ องค์ชายหนึ่งองค์ก็คือลูกชายของเฉียนเลี่ยที่อยู่ใน แผ่นดินฮั่นเนี่ยแหละค่ะแล้วค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ หวานว่าบทละครเขาทำได้น่าตื่นเต้นดีแล้วก็ลุ้นตลอด แล้วแถมเพิ่มบทนะคะของเศร้าฉีหมิ่นขึ้นมาค่ะเศร้าฉีหมิ่นเป็นบทที่ได้เหรินห้าวมาแสดงนะคะ เพราะฉะนั้นเอ๊ยยังไงเอ่ย <laughs> เหรินห้าวนั้นจะได้คู่กับชิงโขหรือเปล่าแล้วก็เวอร์ชันละครจะเป็นเวอร์ชันที่เหมือนกับ ล้างตัวนะคะล้างมลทินให้กับชิงโขนิดหนึ่งเพราะว่าในนิยายนั้นชิงโขนิสัยน่าจะน่ารังเกียจมากเลยเพื่อนๆเป็นองค์หญิงที่นิสัยแย่โคตรๆเลยนะคะแต่ว่าพอมาในบทละครโอเคมันก็มีที่มาที่ไปแล้วก็มีแบบยังไงดีน้องนักแสดงเขาก็สวยด้วยเอาง่ายๆนะคะก็น่าจะมีคู่รองเป็นคู่ของเหรินห้าวกับทางด้านองค์หญิงชิงโขด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะลงเอยกันอย่างไรจะอาศัยอยู่ที่แผ่นดินไหนล่ะถ้าอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะคะแล้วก็ในบทละครเหมือนจะทำให้ตัวของเซาฉีหมินที่รับบทโดยเหรินห้าวเนี่ยค่ะเป็นคนของทางองค์จักรพรรดิอีกทีหนึ่งไหมเพราะว่าเขาสามารถจะออกคำสั่งกับเหมือนกับเป็นหน่วยทหารลับเนาะที่ได้มาจากพระราชวังได้ด้วยนะคะไม่รู้ว่าเขานั้นจะถูกส่งมาเป็นสายลับอยู่ในตระกูลจินตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กเลยหรือเปล่าสำหรับในบทละครนะเพื่อนๆเพราะขนาดตงอินน่ะเพื่อนๆเห็นไหมตงอินยังเป็นสายลับนะคะของเผ่าซื่อใช่ไหมอีกเผ่าหนึ่งอะค่ะที่รู้สึกว่าตงอินซึ่งเป็นสาวใช้อะของนางเอกของพวกเรานั้นจะมีความรักให้กับองค์ชายองค์นั้นที่เป็นเพื่อนของพระเอกอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าเพื่อนของพระเอกคนนี้ไปหลงรักพระสนมของพี่ชายของพระเอกอีกทีหนึ่งโอ้แต่ละเป็นวงกลม <laughs> เป็นวงกลมเลยนะคะก็เอาละค่ะเรื่องนี้สนุกดีแล้วก็ดูแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะเพื่อนๆมันคลายปมได้อย่างแบบชัดเจนนะคะเป็นทรงละครที่พวกเราดูแบบสบายใจอะค่ะก็ถือซะว่าดูคนหล่อแล้วก็คนสวยไปตลอดทั้งเรื่องนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยตอนนี้เดินทางมาเกินครึ่งเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูเรื่องปรารถนาสองฟากฟ้าไปเป็นเพื่อนกันค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ